สวัสดีครับ ผมออเดย์นักข่าวเยาวชนพลังดี ณ ขณะนี้ออเดย์อยู่ที่กรมอู่ทหารเรือ วันนี้ออเดย์จะพามาชม การซ้อมใหญ่ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ณ วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ทรง พระราชดำเนิน ทอดผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ตามไปรับชมกันเลยครับ ในการพิธีเสด็จพระราชดำเนิน ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 การจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้ ใช้เรือพระราชพิธีทั้งสิ้น 52 ลำ จัดขบวนเป็น 5 ริ้ว ความยาว 1,200 เมตร กว้าง 90 เมตร ใช้กำลังพลประจำเรือในขบวนเรือพระราชพิธี รวมทั้งสิ้น 2,200 นาย ซึ่งมีการซ้อมใหญ่ในวันที่ 15 และวันที่ 22 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ในเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยในวันนี้ในเวลา 15 นาฬิกา เป็นการซ้อมใหญ่เสมือนจริงครั้งที่ 1 ประชาชนสามารถชมการฝึกซ้อมฝีพาย และความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธี ได้ตลอดสองแนวฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่บริเวณสะพานพระราม 8 จนถึงสะพานพระพุทธยอดฟ้า โดยสามารถเข้าพื้นที่รับชมได้ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไป กรุงเทพมหานครก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่สำหรับรับชม รองรับประชาชนตามจุดต่างๆ ซึ่งสามารถเข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โดยจุดแรกคือใต้สะพานพระราม 8 จุดที่ 2 สวนสันติชัยปราการ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ สวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา โรงพยาบาลศิริราชอุทยานสถานพิมุข รวมถึงตลอดแนว ทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับการซ้อม ขบวนพยุหยาตราทางชลมารค เดี๋ยววันจริงออเดย์จะพามารับชมกันอีกนะครับ ครั้งนี้ออเดย์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ฟังเสด็จ ประเวทดาว ชลาลาย ทรงรัตน พิมานชัย กิ่งแก้ว พรังพร้อมพวกพลไกร แห่